แผลพ่อเนี่ยยังไม่ใหม่อยู่เลย
ถูก
แสดงว่าไอ้คนร้ายเนี่ยต้องอยู่แถวนี้แน่นอน
มันต้องกลับมาฆ่าพ่อเองแน่เพราะตอนนี้มันยังไม่ฆ่ามันแค่มัดไว้
ใช่
เอาไงดี
ถ้าอย่างนั้น
มันต้องแผนซ้อนแผนไงเพื่อน
แผนซ้อนแผน
เออเราจะได้รู้ว่ามันคือใคร
ฉันถามลุงคำเดียว
เอาอะไร
ลุงรักใช่ไหม
กูรักมึงสุดหัวใจ
ถ้าลุงรักฉันเนี่ย
อืม
ลุงยอมทำให้ฉันทุกอย่างเลยไหม
มึงขอมามึงพูดมากูทำให้มึงหมด
พูดแล้วนะ
เออ
เฮ้ยจัดการ
เป็นไงสนิทเลย มึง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 ฮะปุ๊บกูตีหัวพ่อกูเลย
แน่นอนจริงเชียว สุดยอด
ไปเว้ย
มึงนี่เป็นลูกที่ดี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิดูดิ
ไอ้รักสิเผือก
เฮ้ยมัน
นี่
มันหลับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าอย่างนั้น
อิ่มได้แล้ววะ
แป๊บเฮ้ยยังยังมันยังกระพริบตาพ่อ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
นี่พ่อมึงนะเนี่ย
โอ้ เออพ่อกู
ตีไม่ปานีเลย
หลับ เฮ้ยหลับ
เฮ้ยคนไม่ใช่ปลาดุกเฮ้ย
ยังไม่หลับ หลับหลับก่อนเฮ้ย
แหม
คุณพ่ออายุเท่าไหร่อ่ะคุณพ่อน้ำหนักเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่
คุณพ่อมึงอ่ะน้ำหนักเท่าไหร่รู้ไหม
ประมาณเออ ไม่รู้
ไม่รู้เหรอรีบกลับไปบ้านเลย
ทำไมอ่ะ
ช่างพ่อ หัวกูนี่ไม่ต้องหรอกช่างแม่
รับรับ เอางี้เฮ้ยเดี๋ยวก็เอางี้เดี๋ยว
ลืม ไอ้เงี้ย
เอาเชือกมัดไว้เอาผ้าคลุมไว้แป๊บนึง
มัดลุงเหมือนกับที่คนร้ายมันมัดพ่อฉันเลย แล้วก็หาอะไรมาปิดหน้าลุงฉันด้วยนะ เพราะว่าอ้าว ทำไม
มามา
ไม่ สลบไปสักทีแล้ว
นอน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  เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจำหน้าได้ว่าผิดตัวใช่ไหมล่ะ
เออ
โอ้โห
หลอกคนร้ายมันไงมองทำไมอะ
พรุ่งนี้กูไม่ไหว้มึงสองคนแล้ว
โอ้
นี่
เอาแล้วครับ
ลุงฉันต้องปิดหน้าลุงด้วยนะเพื่อหลอกคนร้ายมัน
เรียบร้อยยังอิ่มหรือยังเนี่ยฮะ ไปไปไป
ลุงฉันขอโทษนะลุง
นี่กูไม่ใช่สมุนพญานาคนะ
ลุง ฉันรักแกนะฉันขอโทษนะลุงมา
โอ้
อ๋อ อ๋อ
โอ้แล้วแล้วผ้า
ฉันไม่อยากทำเลยลุงฉันจำใจนะเนี่ย
เออ
มาลุง
กูจะจำหน้าพวกมึงไว้
แล้วผ้าผืนนั้นเปียกเยี่ยวด้วย
มัดให้เหมือนที่คนร้ายมันมัดพ่อฉันด้วย
มึงก็ช่างสั่งว่ะ เออเออ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เออเล่นให้สมบทบาทกูตายไม่เป็นไรหรอกช่างแม่งนะ เล่นไปเถอะความสุขของพวกมึงอะ
โอ้
ฝากเมียกับลูกกูด้วยนะ เอออ่ะ
เอออ่ะ เนี่ย
ไปไปไป
มาไปเงี้ยหาที่ซ่อนก่อน
อิ่มได้แล้วพาเอาตัวมันไปถวายผานองได้แล้ว
เอาแล้วครับ เฮ้ย
ของ ไม่มีอะไรจะกินเลยว่ะ แต่ก็พอมีคืออยู่
แล้วกูจะไหว้แม่ยังไงเนี่ย คนดูอยู่นั่น
อิ่มหรือยังฮะไอ้รังสิเผือก
โอ้โหดิ้นได้เลย
เฮ้ยมันกระดุกกระดิก โอ้โห
เฮ้ย มันฟื้นแล้วเหรอเพื่อน
เฮ้ย มันกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ ต้องทำให้มันสลบ
กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดูกกระเดี่ยว
ทำให้มันสลบเร็ว
กระดุกกระดิกเออเอายังยัง ยังยังเหรอ ไอ้สิงหะ สิงหะ ไก่ป๊อบ
มันไม่ตลก
ยังไม่ตลก
มันไม่ตลก
ตายยาก
มัน
ตายยากเหรอ
เอาให้มันตลก
เออ
เย้ย
อะไรอะไรเอ้ยอะไรเอ้ย
เฮ้ย มันว่าแล้วมันมันว่ามันว่า
มึงด่าแม่เหรอ
มันว่าแล้ว
ด่าแม่เหรอ
มันว่าแล้ว
ด่าแม่เหรอ โอ๊ยมึงคันแค่คันคัน
มึงอะ ไม่ทนเหรอการแสดง
แค่คัน แค่คันแค่
มึงจ่ายค่าตัวกูเพิ่มไหมอ่ะ มึงจ่าย
ทรมานมันเลยเพื่อนมันรู้สึกตัวแล้ว ทรมานมันให้มันเหมือนตายทั้งเป็นเลย
นี่ไง นี่คนอย่างมึงอะ
อืม
ต้องตายแบบว่า ตายตายแบบเกรียม
ตีเบาๆเดี๋ยวโบท็อกเคลื่อน
ขอบคุณครับ
ไม่เห็นเลยเรื่องจริงเหรอ
ไอ้มึงคุยกับกูเหรอ
ก็มึงถามกูอ่ะ
ฮะ
เพื่อนรับรางวัลก่อนเราเราสิเผือก
โอ้ย
รับรางวัล
มึงบอกให้แม่โอนเข้าบัญชีได้ไหม
เฮ้ย อย่าพูดเยอะพูดเยอะอืม
อ๋อ
อืม
เฮ้ย
เอ้ยสิ
ขอบคุณครับ เฮ้ย มึงอะ
ไปรับรางวัล
ไอ้บิ๊กบิ๊กน้องบิ๊กรับรางวัลครับ
ไปรับรางวัล
น้องบิ๊กรับรางรางวัลครับน้องบิ๊กน้องบิ๊กรับรางวัล
ไปพี่บิ๊ก
จริงเหรอไม่เห็นเลย
อะไรนะ
ไป
อ๋อแกล้งบอดเหรอ
อืมทำเป็นมอง
ไปไหนแล้ว
ไปไปรับรางวัล
รับรางวัลทางนู้น
พากูหน่อย
ตรงไหม ตรงตรงตรงหยุด เดี๋ยวซ้าย ตรงไปหนึ่งสองสาม
ดูแลเหมือนเอเลี่ยน
ขั้นขั้น ลงไปอีกขั้นหนึ่ง ลงไปขั้นนั้นนะ เออมันมีกระดานอยู่กลัวอะไรล่ะ ขอบคุณครับ เหมือนเอเลียน พี่เขาบอกหน้าเขาเหมือนที่อะไรนะ
จับตัวมันมา ไอ้สิงหะ
โอ๊ยมึงจะต่อยกูอ่ะมึงต่อยกูอ่ะ
เอาเพื่อ
อะไรนะ
เอาเพื่อกูหน่อยฮะ
โอ้โห
โอ้โห จังไรเหรอ
อืม
มัดเอวเขาไม่อยู่จริงๆคนคนนี้
อืมไอ้ไอ้สิงหะ อืม
เอาเอานี่หัวหน้า
มึงมันฤทธิ์มากแล้วนะ
กูจะเผามึงทั้งเป็น มึงจะต้องตาย ด้วยอัคคี มึงจะต้องตายด้วยอัคคี เร็วๆเข้า เฮ้ยไม่ต้องเร็วมากช้าๆหน่อย ตอนนี้ยังไม่ได้น้ำตาเทียน
เอาเลย
กูจะเอาไฟลนคางมึง อ๋อ นี่เจ้าสามารถ
ดีเพื่อนทรมานมันเลย
เอาพระพาย มาเป่า พระอัคคี อุ้ย ขนาดนั้นยังปิดอยู่ มึงยังเป่าได้
เอาเลย เอา
โอ๊ยโอ๊ย กูเนี่ยต้องร้อนเฮ้ยกูอะร้อนนะ
ร้อนดิ
มันร้อนนะใครเปิดแอร์หน่อยแช่ เอางี้เทียนหมดเล่มนี้ไฟบ้านมึงก็ไหม้แล้วกูจะบอกให้
ไม่เป็นไรเพื่อน
เอาไง
ไม่ต้องจับเป็นเลย จับตายมันไปเลยก็แล้วกัน
ได้เลย
ไอ้สิงหะ
มึงฆ่ามัน
วันนี้เนี่ยกูจะตัดหัวมึงไปถวายกับองค์พระหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงเป็นใครวะ
น้อยมากนะมึง
คนร้าย
จะฆ่าพ่อกู
โดนเหรอ เฮ้ยกูจับหัวตา
เพื่อน ไอ้ราชเบือกดูที่ใคร
มาเจอตัวตน ไอ้คนต้นโตมึงจะ ฆ่าพ่อ ให้เป็นผี ฉันไหนใจดำมาทำไม่ดีสร้างเรื่องมองสีโศกสัน โทไอ้ศัตรูจะฆ่าพ่อกูตัดตอนงั้นมาเจอกูก่อน แล้วกัน
อ๋อ นี่มึงเป็นลูกไอ้สิงหะงั้นเหรอวะ
เออสิงหะนะพ่อกู
นี่วันนี้กูจะฆ่าทั้งพ่อทั้งลูกเลย
แต่ไว้เหมือนเดิมแต่ไว้เหมือนเดิม
ปิดหน้ามัน
ตาถลึกไปแล้ว เอาแล้วมาตามหาพ่อมึงเหรอ
เฮ้ยไหนมึงบอกผิดแล้ว
เคยกูก็ชาติ งูพิษกูก็เป็นศิษย์ มีครู อย่าอวดเป็นสิ่ง นักสู้
มึงตายแน่